สวัสดีค่ะ ยายตาพัทยาพากินพาเที่ยว Channel ค่ะ นี่ยายตาพามากินข้าวอีกแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นปลาดุกแดดเดียว ตากแดดเดียวจ้า ปลาดุก ช่วงนี้ยายหมั่นเฮ็ดแดดเดียว ตึงเป็นปลาเป็นหมูเป็นเนื้อเต็มอยู่จ้า เพราะว่ามันแดดดีลมดีเนาะ หน้าหนาว แมงวันแมงวันออกไปเลย ปลาดุกแดดเดียวนะคะ ทอดแซ่บๆ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ป่นกบย่างค่ะ อุ้ย แซ่บแฮงมื้อนี้กบย่างค่ะ ป่นพริกดิบค่ะ แซ่บแซ่บ เผ็ดนี่บ่ต้องห่วงจ้ะ เผ็ดไม่ต้องห่วง แล้วก็ปลาแดกโหน่ง ปลาแดกโหน่งนี่มาจ้ำกินกับป่นจ้ะ เบิ่งแหน่ผัก อุ้ย ผักค่ะขนาดเลย ผักคักผักแหน่ มีฮอดผักกะแยง ผักกะแยงยายมักเนาะ ผักกะแยง ผักชีลาว ต้นหอมจ้ะ ผักลวก ผักหอมลวก มะเขือคืนจ้ะ มะเขือคืนนะคะ มะเขือคืน ขมขมคืน ปลาแดกป่นเบิ่งแหน่ โอ้ย ตาแซ่บอะค่ะ นี่เลยก็ นี่ หัวปลาดุก หมักไป 2 มื้อ 2 คืนจ้ะ จั่งมานึ่ง เข้ากัน เข้าเกลือ เข้าเครื่องปรุง ชูรส รสดีค่ะ เกลือปรุงแล้วมาแทะหัวปลาดุก กินกับแจ่วพริกดิบ ตำแจ่วกินเนาะค่ะ นี่ก็ข้าวเหนียวใหม่สารคามจ้า เบิ่งแหน่ ข้าวอ่อนๆ จ้า กินกับถืกกันคัก ก็เป็นป่นเป็นจ้ำปลาแดกโหน่ง ปลาแดกโหน่งก็เฮ็ดเอง เฮ็ดกับพี่สาวจ้า เบิ่งแหน่ ทอดเหลืองอุ้ยๆ อยู่ แซ่บแซ่บจ้า ปลาดุก กับข้าวบ้านเฮากินจั่งใดก็บ่เบื่อ <laughs> ยิ่งป่นกบยิ่งแซ่บ โอ้ย ยายละมักคัก กบนาย่างค่ะ ย่างสี่ตัว อันมื้อวานนี้ยายมาป่นสองตัว เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บบ่ ขาดแต่ส้มผักจ้ะ ส้มผักแป้นเนาะ บ่มี โอ้ย อยากกินส้มผักแป้น เนี่ยค่ะ กับข้าวเช้าของยายตาจ้ะ นึ่งหัวปลาดุกกับแม่แทะ อยู่หลังบ้านจ้ะ อยู่หลังบ้านคือเก่า อากาศดีจ้า ลมเย็นสบาย อากาศดี มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน ผัก ให้เบิ่งอีกรอบ เบิ่งผักกะแยง ผักชีลาว นี่นะ ปลาดุกกะแซ่บแซ่บ อย่าแม่นกะพอดีค่ะ <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเอง นักเลงพอ เบิ่งแหน่กับข้าวยาย โอ้ย มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันจ้า ยายก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ช่วงนี้บ่สะดวก ช่วงนี้ยายกำลังเก็บตัวจ้า บ่สะดวกกินโชว์เท่าใด ย้านคนเบื่อ <laughs> ย้านนั่นพี่ๆ น้องๆ น้าๆ อาๆ เบื่อก็เลยเอาไว้ซะก่อน เบิ่งแต่กับข้าวเนาะค่ะเนาะ เก็บตัวจักหน่อยก่อน <laughs> เบิ่งกับข้าวไปเรื่อยๆ ยายก็สิลงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ กับข้าวลงไป เพราะว่ากับข้าวอีหยังที่แซ่บๆ ยายก็สิให้ลงเบิ่งนำกัน เอามาอ้างกัน <laughs> หาอยู่ทางไกลเพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นอยากกิน อยู่ต่างประเทศเนาะ ก็เลยอ้าง <laughs> อ้างว่าเพิ่นบ่เคยได้กินอาหารคือเฮาเนี่ยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน ปลาแดกโหน่งก็สิจ้ำฉีกโตกวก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  จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยายขอกินข้าวก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย